สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วนะครับรอเพื่อนสักครู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ทิศทางนะครับ ของขุนแผนพายกุมารปีหนึ่งห้านะครับที่เราศรัทธากันนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหน้าเฟซด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางนะครับ และเป้าหมายนะครับของ กลุ่มที่ผมเป็นคนจัดตั้งนะครับขึ้นมานะครับ เพื่อเผยแพร่ บารมีของขุนแผนพายกุมารปีหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ต้องการทำให้ ทุกท่านได้ มีพระแท้นะครับ ไว้ครอบครองแล้วก็ได้บูชากันนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดเก้านะครับทักทายหรือว่า แนะนำตัวก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะเริ่มพูดบรรยายนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับผมแอดมินวีซ่านะครับเป็นแอดแอดมิน นะครับของกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับผมนะครับ ปัจจุบันก็ ประวัตินะครับก็สะสมขุนแผนแล้วก็ศึกษาขุนแผนพายกุมารปีหนึ่งห้ามาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับผมนะครับ ก็ได้เห็นพระแท้แล้วก็พระเลียนแบบมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม นะฮะ จุดประสงค์นะครับในการทำกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับอันนี้เรียนให้สมาชิกทั้งใหม่และเก่านะครับ ทราบนะครับว่า จุดประสงค์ของการทำกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อนะครับ เป็นการเช็คพระ ให้คุณได้พระแท้นะครับที่เป็นพระแท้นะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงไม่ให้คุณเสียเงินไปซื้อพระเลียนแบบนะครับผมเป็นการเซฟเงินในกระเป๋าให้คุณนะครับ ก็ใครที่มีเวลาก็ควรจะเข้ามาศึกษานะครับเข้ามาหาข้อมูลนะครับเพราะว่า มันมีการอัปเดตในส่วนของรูปนะฮะของพระเลียนแบบแล้วก็วิวัฒนาการของพระเก๊นะครับ ซึ่งถ้า เขาเรียกว่าถ้าใครไม่แม่นพิมพ์หรือว่าไม่แม่นเนื้อนะครับก็มีโอกาสที่จะโดนพระเลียนแบบค่อนข้างสูงนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อก็คือจะมาพูดคุยถึงทิศทางของ การเผยแพร่ขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้านะครับที่ทางผมนะครับ แอดมินมีวีซ่ามีเป้าหมายปีนี้นะครับผมนะครับ อันดับแรกก็ สร้างกลุ่มให้ใหญ่ที่สุดนะครับก็ปัจจุบันก็มีสมาชิกทั้งหมด สองหมื่น กว่าคนนะครับ ซึ่ง ยังไม่พอนะครับผมในการที่จะเผยแพร่บารมีของ ขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้าแล้วก็บารมีของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็จะมีการปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะทำให้กลุ่มใหญ่ขึ้นมากกว่านี้นะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับควรจะเปิดใจนะครับอันนี้แนะนำนะครับควรจะเปิดใจในการศึกษาสิ่งใหม่ๆนะครับ บางทีเราไปศึกษาที่มันผิดพลาดมานะครับเข้ากลุ่มผิดหรือว่าไปเรียนรู้อะไรที่มันผิดๆมานะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ใหม่ได้นะครับลองคิดพิจารณาดูนะฮะลองเปรียบเทียบดูระหว่าง ที่ผมได้พูดไปนะครับได้ผมได้ ชี้แนะไปนะครับอะไรถูกอะไรผิดก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่า จุดประสงค์ในการดูพระให้พวกคุณนะครับผมไม่ได้เน้นว่าผมจะต้องมาเน้นขายพระตัวเองนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย เอาพระคนอื่นมาให้ผมดูทุกวันนะครับแล้วก็ไปเช่าคนอื่นผมก็ดูให้นะครับ องค์ไหนแท้ผมก็บอกแท้นะครับองค์ไหนมีเปอร์เซ็นต์อนุมีเปอร์เซ็นต์แท้ หรือว่าองค์ไหนต้องการให้ดูองค์จริงเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางองค์มันต้องดูองค์จริงครับเพราะว่าตอนนี้เก๊เลียนแบบทำได้หมดนะครับ อ่าทำได้หมดทั้งในส่วนของพิมพ์ทรงนะครับ แต่เนื้อหาบางส่วนนะครับอ่าบางส่วนทำไม่ได้นะครับผมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับคนที่เข้ามาศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเข้ามา เปิดใจก่อนนะครับอันดับแรกคุณต้องเปิดใจก่อนสอง หาพระแท้นะครับพระแท้ที่ ตรงตามตำรานะครับเนื้อหาตามตำราพิมพ์ตามตำรานะครับ หาสักหนึ่งองค์เป็นแนวทางนะครับ อันดับสอง มีหนังสือนะครับ หนังสือที่สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับ สามก็คือ พยายามเข้ามาบ่อยๆนะครับเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ จะได้ไม่เป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็สี่แนะนำช่วงนี้นะครับ ถ้าอยากจะเช่าจริงๆนะครับควรจะเช่าคนที่กล้าการันตีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอย่างผมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับไม่ว่าเคสไหนก็ตามนะฮะ คือทุกคนนะครับในกลุ่มผมเนี่ยนะฮะเคยเช่าผมไปเป็นแสนเป็นหมื่น หรือหลักพันนะครับ เดือดร้อนขึ้นมาสามารถขายคืนผมได้ทุกเคสทุกกรณีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีบล็อกเฟซหนีนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นไม่ได้โม้นะครับ อ่าก็ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆก็ควรจะพิจารณาคนที่จะเช่าหาให้ดีที่สุดนะครับ อ่าคุณจะได้ไม่ต้อง มานั่งร้องไห้ทีหลังนะครับนะ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับผมเป็นแอดมินที่ ค่อนข้างจะเป็นคนตรงนะครับไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่า บางทีมานั่งเกรงใจนะครับอ่าเกรงใจไปนะครับถึงเวลาคุณก็ ก็เหมือนเดิมหลงทางนะครับพอหลงทางปุ๊บผมก็ต้องมานั่งแก้ไขให้คุณอีกนะครับ มันก็เสียเวลา นะฮะเป็นไม่ได้ก็ตัดตอนไปเลยดีกว่านะครับอะไรแท้ก็บอกแท้ อะไรเก๊ก็บอกเก๊อะไรไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้นะครับชัดเจนนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็อธิบายนะฮะในส่วนของแนวทางกลุ่มนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็ผมจะบอกนะฮะถึงเป้าหมายปีนี้นะครับของทางผมนะครับ ในการเผยแพร่ขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้านะครับ อ่าซึ่ง เริ่มปีนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ เก็บขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้ามาตั้งแต่ยุคแรกถึงปัจจุบัน ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับแต่ต้องเป็นพระแท้นะครับ เพราะว่า ผมได้จัดทำหนังสือนะครับเพื่อเผยแพร่นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้านะครับ แล้วก็คนที่ต้องการศึกษานะครับจริงจัง ประมาณ สองพัน เล่มนะครับตอนนี้ผลิตเพิ่มมาเป็น สองพัน เล่มแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังจะกระจายออกไปข้างนอกกลุ่มนะครับ ซึ่งเมื่อหนังสือนะครับของผมที่จะทำขึ้นมานะครับเป็นแนวทางในการสอนนะฮะการดูพระแท้ และก็พระเลียนแบบในเล่มเดียวนะครับ ในนี้จะเป็นภาพสีทั้งหมดนะครับให้ดูตัวอย่างนะครับ มีประวัตินะครับประวัติการสร้างประวัติหลวงปู่นะครับแล้วก็ ภาพสีเหมือนจริงนะครับ เมื่อหนังสือเล่มนี้นะครับ ผลิตออกไปทั้งหมด สองพัน เล่ม กระจายออกนอกกลุ่มไปนะครับอ่า ก็ลองคิดง่ายๆนะครับในนี้มีความหมายของว่านต่างๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ว่านแต่ละชนิดนะครับมีพุทธคุณอย่างไร หรือจะเป็นตะกรุดนะครับพิมพ์ต่างๆนะครับในนี้นะครับนี่ครับ ทั้งหมดเป็นภาพสีนะครับ นี่ มีขนาดขององค์พระให้ดูเปรียบเทียบนะครับหรือไม่จะเป็นเหตุเปิดเหตุผลทำไมขุนแผนปีหนึ่งห้าจึงเป็นพระแท้นะครับ อ่า เนื้อหาในนี้ร้อยกว่าเล่มร้อยร้อยกว่าหน้านะครับผมนะฮะ นี่ครับผม ก็ ผลิตออกมาทั้งหมดตอนนี้นะครับ สองพัน เล่มโดยใช้เงินตัวเองนะครับไม่มีเงินใครนะครับ การเผยแพร่นะครับเป้าหมายของผมชัดเจนนะครับ อ่าสำหรับคนที่มีพระแท้ส่วนใหญ่จะเกิดพุทธคุณนะครับอ่าดูจาก คนที่เช่าไปกับผมนะครับส่วนใหญ่มีพุทธคุณเกือบหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้คือยืนยันนะครับจากผู้ใช้จริงผู้บูชาจริงนะครับ อ่าอันนี้คือไม่ได้โม้เหมือนกันนะครับอันนี้พูดจากความเป็นจริงนะฮะจากที่แชร์ประสบการณ์ในกลุ่มนะฮะ ก็ เดี๋ยวหนังสือเล่มนี้ก็จะกระจายออกไปนอกกลุ่มโดยผ่านเพจของผมนะครับ อ่าในในไม่กี่เดือนนี้นะครับผมนะครับ อ่าสำหรับคนไหนที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ สั่งซื้อนะครับเล่มนี้ อ่าทำมานะครับตอนนี้ สองพัน เล่มนะครับ ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ อ่าลงทุนกับความรู้แค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณจะดูพระเป็นนะครับ แน่นอนครับการันตีคุณภาพนะฮะคุณสามารถแยกบล็อกแยกพิมพ์แยกเนื้อพระแท้พระเก๊ได้นะครับ อ่านี่คือไม่แพงนะครับสำหรับความรู้ที่คุณจะได้รับแล้วก็ดูเป็นนะครับไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาเช่าพระเก๊มานะครับแต่ละวันเช่ามาก็มากกว่าห้าร้อยอยู่แล้วครับนะฮะ ซื้อไปหนึ่งเล่มนะครับ อ่าคุณศึกษาแป๊บเดียวไม่ถึงสัปดาห์คุณรู้แน่นอนนะครับคุณสามารถแยกออกเลยว่าองค์ไหนแท้เก๊นะครับ อ่าอันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากศึกษาจริงๆนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจว่าพระขุนแผนปีหนึ่งห้าแท้หรือไม่แท้ก็ดูต่อไปนะครับดูต่อไป โดยผมจะเป็นคนผลักดันเองนะครับ อ่าเป็นคนผลักดันให้ขุนแผนปีหนึ่งห้า โด่งดังนะครับตอนนี้ก็โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศแล้วนะครับแต่ในประเทศนะครับคนยังดูพระไม่เป็นอีกเยอะนะครับ อ่ายังเล่นพระเก๊อยู่นะครับอ่าตรงนี้ หนังสือเล่มนี้จะช่วยเขานะครับแล้วถึงเวลานั้น ขุนแผนหนึ่งห้า จะมีราคาสูงขึ้น คนจะตามหามากขึ้น อันนี้คือคำทำนายของผมนะครับอ่าส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ อ่านี่คือทิศทางนะฮะที่ผมแอดมินวีซ่ามีเป้าหมายนะครับชัดเจน อ่าผมอันนี้คือบางคนยังไม่รู้จักผมอย่างจริงจังนะครับ ผมแอดมินวีซ่านอกจากเล่นขุนแผนพายกุมารปีหนึ่งห้ามาเจ็ดปีแล้วนะครับ ผมเป็นนักสะสมตัวยงนะฮะหรือว่าเช่าหาพระทุกสายทุกประเภทนะครับ รับเหมาพระตามบ้าน อ่าเล่นพระมาทั้งหมดเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับดังนั้นการพิจารณาพระแท้เก๊ ทำให้มีประสบการณ์สูงในการที่จะดูเบื้องต้นได้ว่าองค์ไหนแท้เก๊ พระเหรียญพระเนื้อผงหรือว่าจะเป็นพระเกจิท่านอื่นผมก็สามารถดูได้เบื้องต้น รุ่นไหนที่ไม่ชำนาญผมก็จะบอกไม่ชำนาญนะครับเพราะว่าบางรุ่นก็จะศึกษาเป็นรุ่นๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นขุนแผนพายกุมารปีหนึ่งห้านะครับ ตรงนี้ผมมีพระแท้นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องค์นะฮะมีทุกบล็อกทุกพิมพ์ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของพิมพ์อื่นๆนะครับที่เป็นเนื้อหาใกล้เคียงกับขุนแผนปีหนึ่งห้าอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องค์นะครับ คือทำไมพระถึงเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเก็บมานานนี่ครับ ผมเก็บด้วยความศรัทธาแล้วก็เก็บด้วย ด้วยกำลังของผมเองนะครับนะฮะก็ เมื่อเราชอบนะฮะเมื่อเราศรัทธาเมื่อเราคิดว่าใช่ก็เก็บนะฮะไม่ต้องมาบอกให้ใครเก็บนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณรอให้คนอื่นสั่งว่าให้เก็บ เมื่อนั้นคุณก็จะตามหลังเขานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ การที่ผมเก็บพระมาเรื่อยๆโดยที่เรามีแนวทางของตัวเองชัดเจน และเราก็เป็นนักศึกษาที่ดีนะฮะศึกษาพระมานานนะฮะทำให้ได้เปรียบคนอื่นก็เหมือนเซียนพระทั่วไปนะครับ คือถ้าคุณดูพระเป็นนะฮะดูพระเก่ง นะฮะคุณก็ได้เปรียบคนอื่นในการเช่าหาในการเช่าในราคาที่ถูกกว่านะฮะไม่ต้องร้องขอประกันอ่า แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้นะครับอ่าไม่มีความรู้หรือว่าไม่ชำนาญนะฮะ คุณก็ต้องเช่าในราคาที่เขาเรียกต้องมีประกันนะครับอ่า เข้าใจง่ายๆก็คือพระพระมันทุกองค์มันมีราคาตลาดมีราคากลางทุกองค์ ขุนแผนปีหนึ่งห้าก็เหมือนกันนะครับมีราคากลาง ที่ชัดเจน แต่ บางกลุ่มปล่อยถูกปล่อยแพงอันนี้มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ อ่าการปล่อยถูกอาจจะเป็นเพราะว่าร้อนเงินหรือว่าคิดว่าพระตัวเองเก๊หรือไม่ก็ อยากจะขายออกในราคาที่เขาเรียกว่าขายง่ายก็มีนะครับอันนี้มันต้องดูที่องค์พระนะครับ ก็พิจารณาเอานะฮะ ก็ผมก็มีหน้าที่นะครับคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ผมจัดสร้างขึ้นมาก็มีหน้าที่ดูแลพวกคุณทั้งหลายนะครับ อ่าให้ได้รับพระแท้นะเซฟเงินกระเป๋าคุณปลอดจากพระเก๊ เลียนแบบนะฮะแล้วก็ได้พระที่มีพุทธคุณไปครอบครองอ่าอ่าตรงนี้ก็ ทำไปเพราะเพราะอยากทำนะฮะไม่ได้ต้องการให้คุณมา อ่าเขาเรียกว่าตอบแทนอะไรผมนะครับผมก็ทำเขาเรียกว่าเป็นการสร้างบารมีของผมไปด้วยนะครับ อ่าใครจะนับถือผมก็ได้ไม่นับถือก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ผมนับถือทุกคนนะครับที่เข้ามาในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไหนก็ตามหรือเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับที่เข้ามาศึกษาร่วมกันนะครับ อ่าก็ ยังไงก็ถ้ามีอะไรปรึกษานะครับก็สามารถ inbox มาส่งรูปมานะฮะหรืออยากจะปล่อยพระ อ่าถ้าเป็นพระแท้นะครับอ่าที่ผมเนี่ยอ่าชอบนะครับคือเน้นพระสวยอันนี้พูดตรงๆอ่าถ้าผมชอบผมถูกใจผมขอราคา ราคาตกลงกันได้มีการซื้อขายแน่นอนนะครับ คือไม่มีไม่ได้โม้นะครับว่ารับซื้อและไม่ซื้อนะครับอ่าก็คือถ้าราคาตรงกันอ่า ภาพถูกใจเป็นพระแท้ที่เอาง่ายๆผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมดูแล้วใช่นะคุณได้ตังค์แน่นอนนะครับ การส่งพระมาปล่อยให้ผมเช่านะครับสำหรับ เพื่อนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ส่งพระมานะครับเบื้องต้นดูจากรูปก่อนนะครับ ดูจากรูปก่อนถ้ารูปผ่านนะครับ ถ้ารูปผ่าน ผมจะให้คุณส่งพระมาให้ผมก่อนเพื่อเช็คตรวจสอบตัวจริงอีกทีนึง ถ้าพระโอเคคุณได้เงินเลยครับวันนั้นคุณผมจะโอนเงินให้ทันทีนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีสมาชิกหลายคนส่งมาให้ผมเนี่ยมากกว่ายี่สิบคนแล้วนะครับ ที่ส่งมาอ่าแล้วก็ได้เงินไปนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องการโกงนะครับผมไม่เคยโกงใครนะครับอ่าตรงนี้ คือผมแฟร์ๆกับทุกคนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับติดตามดูผมไปเรื่อยๆ นะครับว่าผมจะพาขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้าไปถึงไหนนะครับ อ่าผมมีความตั้งใจสูงนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้องรอติดตามผลงานผมต่อไป นะครับส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับว่าแล้วแต่ศรัทธานะครับใครจะเชื่อถือใครผมก็ไม่ขัดศรัทธา นะครับเพราะว่า คือผมทำดีของผมในกลุ่มผมพอครับผมไม่จำเป็นต้องไปไปว่าคนอื่นนะฮะ เอ่อเราทำให้ของตัวเองให้ดีดูแลกลุ่มตัวเองให้ดีก็พอนะครับส่วนกลุ่มอื่นจะเป็นยังไงผมก็ได้แค่ตักเตือนนะฮะในกลุ่มผมไม่ไปยุ่งกลุ่มอื่น กลุ่มอื่นก็ไม่ควรจะมายุ่งกลุ่มผมเอาง่ายๆเออเพราะว่าเอาง่ายๆคือบ้านใครบ้านมันเออ คุณก็ดูแลสมาชิกของคุณไปนะคือผมให้โอกาสทุกคนนะครับอยู่ในกลุ่มนะฮะ แอดมินบางคนก็ เขาเรียกว่าอยู่กลุ่มไปเริ่มเก่งก็ออกไปเปิดกลุ่มเองเป็นแอดมินอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวนะครับ อ่าก็ให้อยู่นะครับไม่ได้บล็อกออกไป ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบล็อกนะฮะอ่าก็ขอแค่ไม่วุ่นวายกันและกันนะฮะ อ่าศึกษาใครศึกษามันบางคนเล่นแต่พิมพ์นิยม A อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับส่วน B คุณไม่เล่นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอ่าแต่ทางกลุ่มเรานะฮะมีความเขาเรียกว่ามีการเปิดกว้างนะฮะในการเล่นทุกพิมพ์ทุกปี อ่าตั้งแต่ยุค ศูนย์แปดนะถึง ปัจจุบันเลยนะครับสามารถโพสต์ได้หมดพระนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ตามคุณโพสต์ได้หมด แต่ถ้าเป็นพระไม่แท้ผมไม่ให้ผ่านนะฮะผมไม่ให้ผ่านเข้ากลุ่ม ผมจะเป็นคนคัดกรองให้สมาชิกทุกคนเบื้องต้นก่อนนะฮะ ถ้าพระไม่แท้นะหรือว่า พระที่สงสัยว่าไม่แท้ก็คือจะไม่ได้รับอนุมัตินะฮะ ผมไม่มีการกีดกันนะครับให้พวกคุณมา โพสต์แล้วผมบล็อกออกไม่ใช่นะครับนะฮะถ้าคุณทำตามกติกาเข้ามาแล้วไม่ป่วนนะครับ คุณก็อยู่ไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ถ้าเข้ามาป่วนนะครับคุณก็ไม่ได้อยู่กลุ่มนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ ออยู่กันก็แบบพี่น้องนะครับมีอะไรก็แบ่งปัน พระเครื่องนะครับมีก็แบ่งปันกันนะครับถึงเวลาเบื่อไม่อยากเก็บแล้วก็ขายต่อแค่นั้นเองครับแบ่งให้คืนคนอื่นไปบูชาต่อ เขาเรียกว่าพระเลือกเจ้าของนะฮะ ถ้าเรามีศรัทธาเขาก็จะมาอยู่กับเรา แต่ถ้าไม่มีศรัทธา คุณก็ไม่มีวันได้ครอบครองนะฮะ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็คุยกันประมาณนี้พอนะครับผม ก็ไว้มีโอกาสมีเวลาว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาไลฟ์สอนพระนะครับวันนี้ก็คือแค่ มาพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับทิศทางในปีนี้ที่ ผมแอดมินวีซ่านะครับจะทำนะฮะแล้วก็ฝากติดตามผลงานนะครับส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจในตัวผม หรือไม่มั่นใจว่าขุนแผนพรายกุมารปีหนึ่งห้าปัจจุบันเนี่ย อ่าเป็นยังไงแท้หรือเปล่านะฮะรอดูครับปัจจุบันเขาไม่ได้เล่นหลักพันสองพันนะฮะ เออบางคนไปเช่ามาพันสองพันแล้วก็บอกแท้ไม่ใช่นะครับตอนนี้ราคาตลาดเขาไปไกลแล้วนะฮะ สวยๆนี่ก็สองหมื่นถึงสามหมื่นแล้วนะฮะบางองค์เป็นแสนนะครับก็เห็นบางเพจเขาขายเป็นแสนก็มีนะครับ เออต้องสวยจริงนะครับต้องแบบสวยจริงแล้วก็เป็นพระเก็บสภาพดีนะครับอ่าคนไหนใจถึงก็กล้าเช่าแค่นั้นเองพระมีน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็มีครับ ไม่ใช่ว่าราคายังเล่นหาอยู่ที่พันสองพันสามพัน อ่าคุณก็คิดว่าโอ้แท้หาง่ายตามตลาดทั่วไปอันนี้คุณคิดผิดแล้วนะครับนะฮะขนาดผมเนี่ยเช่าเข้านะครับรับเข้าเนี่ยนะฮะ รับเข้าเอาง่ายๆคือผมรับเข้าผมต้องไปต่อนะฮะผมต้องเช่าถูกกว่าราคาตลาด อ่าสมมติตลาด หมื่นห้าพัน อ่า หมื่นห้าพัน ถ้าสวยๆ หมื่นห้าพัน ผมก็รับเช่าหมื่นหนึ่งอ่าเพื่อเอาง่ายๆผมไปต่อผมมีประกันผมต้องประกันให้สมาชิกทุกคนอันนี้พูดความเป็นจริงนะครับอ่าผมต้องมีประกันระยะยาวให้สมาชิก นะฮะแต่สำหรับคุณไม่ต้องประกันผมเลยนะครับคุณได้ใช้เงินเลยนะครับ นี่แหละครับก็คือว่าทำไมข้อแตกต่างระหว่างเซียนพระนะฮะเซียนพระกับธรรมดาคนธรรมดาเนี่ยมันต่างกันตรงนี้นะครับเซียนพระ เขาต้องรับประกันให้คุณตลอดชีพถ้าเป็นพระมาตรฐานพระแท้นะครับ พร้อมรับซื้อคืนตลอดเวลาแต่ถ้าไม่ใช่เซียนพระตัวจริงนะฮะ คุณขายแล้วขายเลยถึงเวลาเดือดร้อนมาคุณขายใครก็ไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ใช่เซียนพระเขาไม่รับซื้อคืนคุณก็เจ๊งถ้าโดนพระเก๊คุณก็เจ๊งคิดง่ายๆนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับไว้ว่างๆนะครับผมจะเอาพระเลียนแบบนะครับที่ผมเช่ามาทั้งหมดประมาณเกือบยี่สิบองค์นะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะกับพระแท้นะครับ ก็ฝากติดตามนะฮะวันนี้ก็คุยนานพอสมควรนะครับเพราะว่ามีเวลานะครับเดี๋ยวสักพัก มีนัดไปเช่าพระนะครับ คืองานผมแต่ละวันก็อย่างเงี้ยครับ ดูพระในเฟซบ้างบางทีก็นัดเช่าพระข้างนอกบ้าง บางทีก็ไปส่งของบ้างนะครับ บางวันว่างก็โพสต์เยอะหน่อยบางวันไม่ว่างก็เงียบนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะใคร สอบถาม inbox อะไรมาก็ตามนะครับถ้าตอบช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับก็ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ละวันงานเยอะนะฮะงานเยอะเหมือนกัน โอเคครับผมก็ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ